ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ คือเราไม่ต้องเดินทางเข้ามาพบคุณหมอทุกเดือน สะดวกมากเลยค่ะ ดูจากรีวิวเนี่ยเราเชื่อว่าผลการรักษาน่าพอใจแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อลิลลี่นะคะ เป็นคนไข้ของ Clearisma ค่ะ วันนี้ก็เข้ามาพบคุณหมอเป็นครั้งที่สองแล้ว มาติดปุ่ม attachment แล้วก็รับเครื่องมือค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอมือเบามากค่ะ ก็คือมีปัญหาฟันซ้อนเกนิดหน่อยค่ะ ด้วยอาชีพที่เราต้องพูดคุย แล้วก็รู้สึกยิ้มไม่มั่นใจค่ะ ก็เลยเข้ามาจัดฟันกับทาง Clearisma ค่ะ เอ่อเห็นโฆษณาประชาสัมพันธ์ใน Facebook ค่ะ เห็นรีวิวด้วย ที่เลือกจัดฟันกับทาง Clearisma นะคะ เพราะว่าสะดวกมากเลยค่ะ เราสามารถติดตามผลการรักษาเนี่ยจากแอปพลิเคชันบนมือถือได้เลย แล้วก็เข้าพบคุณหมอแค่ สาม ครั้ง คือเราไม่ต้องเดินทางเข้ามาพบคุณหมอทุกเดือน แผนการรักษาของลิลลี่นะคะ ก็อยู่ที่ ห้า เดือนนะคะ ในการจัดฟันถือว่าไวมากๆ จัดฟันกับทาง Clearisma นะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มาพบคุณหมอแค่ สาม ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยมาสแกนฟัน แล้วก็เคลียร์ช่องปากค่ะ ครั้งที่ สอง มาเพื่อติดปุ่ม attachment แล้วก็รับเครื่องมือนะคะ ครั้งที่ สาม นะคะ เสร็จการรักษาแล้วก็เอาเครื่องมือออกได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาฟันซ้อนฟันเกนะคะ อยากฟันสวยก็มาเป็นเคสรีวิวแบบลิลลี่ได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะทาง Clearisma นะคะ มีโปรโมชั่นเคสรีวิวนะคะ อยู่ที่ราคา สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย จากราคาเต็ม สี่หมื่นเจ็ดพัน ค่ะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma ค่ะ